พอ
อ๋อนี่ไงแม็กมือ
แปดสุดเลย
อะไรนะ
นี่ทางนี้ค่ะ
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
แรงบีบมือที่
เอาก่อนดิ
เอาเลยเอาเลยเกรงใจ เอาดิขอก่อนได้ไหมไม่มีแรงอ่ะ
เจ็ด แต่ว่ามีแรงไม่ได้เจ็ดมันบีบบีบคาดมอไซค์ล่ะปับปับเลย
อืดอืด
เป็นศูนย์ศูนย์ยัง
ข้างข้างนานๆนู่นตัวเลขมันจะได้ขึ้น
ต่อไป อ่าต่อไป
ยี่สิบสามเอง
ไม่กี่
ไม่ได้ดูเลยว่าเท่าไหร่
ยี่สิบสามจุดหก
เขามึงอ่ะหนึ่งแปด
เหรอ
ดูก่อนคุณ กูผักขาทำไม
สาม ให้ของดูแลเดี๋ยว
กด
ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด
อ่าเขียนครับยี่สิบเก้าจุดเจ็ด อันนี้รายการที่อะไรลูก รายการที่ รายการที่ รายการที่สามวิ่งอะไรบีบแรงมือ
สามครับ
บีบแรง แรงบีบมือที่ถนัดใช่ไหมยิงกระโดดไกลวิ่งห้าสิบเมตรแล้วก็ลุกนั่งวิ่งอยู่คลองนั่งงอตัวยัง
นั่งงอตัวยังครับ
โอเคครับ
รับน้ำศูนย์ยัง
ศูนย์อ่ะ จับมาลุกมา
อ๋อยังยังยัง
จับเอียงเอียง
นะชิงเสียงนะ
ไปเฉียงตรงนี้
ที่กำหมดแรง
กด กดเลย
นั่งแนบขา
หัวเป็นแรงเต็มที่ เออเอาไม่หัวสั่นหัวควันไปเลย
เจ็ดจุดแปด เหรียญ
โอ้ทำไมมันแข็งแรงหน่อยวะเว้ย เอามันเด็ดเอายัง
เปิดไฟยาลงยัง
เอาอีกทีลองอีกทีสิ
ไม่ลองดู
ดีแข็งแรง เออ
นานไปแล้ว
สามสิบห้าเอา
เนี่ยโคตรเยอะนะ
เอา
โอ้ยสามสิบแปด
ว้าว อ่าเต็มที่
สามสิบแปด
สามสิบแปดจุดเก้าครับ
โอเคครับน้อยมากผมจับ
ถือว่า
พลังน้อย
กลางก็เอาครั้งเดียวพอ
ต่อย มึง มึงไม่ต่อย ช่วยกันนะ
ขาอย่างงอนะขาตึงนะ
พอแล้วยังไง
ทำหมดเลยนะ
อ่า เสร็จแล้วมาส่ง
อ่านครับอะไร สิบเท่าไหร่
สอง
อะไรนะ
ติดลบนะเนี่ยถ้า
อันนี้อันนี้ติดลบนะ สิบอันนี้ติดลบอันนี้คือบวกอันนี้ลบเท่าไหร่ลบนี่สิบเนาะลบเก้าอันนี้ลบลบสิบลบ
แปด ลบแปดลบแปด
เออลบแปดลบแปด
เอาใครครบแล้วมานั่งพักผ่อนรอ
เอาได้เท่าไหร่ลูก เอาเอาต่ำสุดนี่เท่าไหร่ ห้าสี่สาม สี่สามสามเนาะ สองสองปะ
อ่าใครเสร็จแล้วมา
ได้สองปะ อ่าต่อไปนั่ง เหยียดตัวไปทีเดียวเลยยืดไปอืด เอาอีกเอากดลงไปกดตัวลง กดตัวลงกดให้สุดอีกทีนึงกดเข่าตึงเข่าตึง โอเคครับ
นั่นแหละได้เท่านั้นแหละ
อะไรลูก
ได้หก ได้ เอาเลยใครยังไม่ทำเราเอาเลย
จับอันนี้ขึ้นมาขยับไปก่อนนะ
เหลือเวลาห้านาที
อ่าพัก
เริ่มเลยใครยังไม่เสร็จ
เอาอ่านดูเท่าไหร่ สิบเท่าไหร่
สิบห้า
อ่านอ่านข้างหลัง อ่านข้างหลังสิบเท่าไหร่สิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสอง อ่านนิ้วเรา
นี่อะไร สอง
ไปที่นี่
เท่าไหร่ลูก
โอ้
นี่เท่าไหร่
ศูนย์พอดีเลยวะนี่
ศูนย์ประมาณศูนย์ลบหนึ่งอ่าได้ศูนย์
ศูนย์พอดี เอาลบหนึ่งนั่นแหละ
ศูนย์ก็ได้ลบหนึ่งก็ได้มัน มันเอียงเอียง
ไปว่าเป็นเล็กเป็นเล็กพากันตัวแข็งเท่าไหร่ อย่าไปสุดให้มาเริ่มจากต้นๆเออ ค่อยๆดันไป ดีไปอีกได้โอ้ ห้า แต่ว่ากูแก่แล้วกูยังเกือบยี่สิบเว้ย พวกเธอตัวเล็กๆมันต้องยี่สิบขึ้น มาตัวนี้ ห้าหกเจ็ดแปด
ที่สามจุดสองห้า
แบ่งกันไปกระโดดด้วยแบ่งกันไปกระโดด อ่าถ้าตรงนี้มันเยอะมันก็ต้อง เออแบ่งแบ่งกันไปเร็วเร็ว ดี
สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า
เอารอ เร็วสิใส่ถุงเท้า วัดส้นเท้านะส้นเท้าไม่ใช่ปลายเท้า
ค่ะสิบเจ็ดเจ็ดเหรอ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดหรือเปล่า เออ
กระโดดไหนดีกว่า
เอามันได้สองทีนะเอาง่ายๆแต่เอาครั้งที่ดีสุด ดูดูให้เพื่อนหน่อยดิ
อะไรอ่ะ
ยี่สิบสาม สาม ต้องมี
รอหน่อยแล้วดูหน่อย ไม่มีแรง
เท้าขวาส้นเท้าหลัง เท่าไหร่ดูเนาะ
หนึ่งแปดห้า หนึ่งแปดห้า
นกหวีด แรกเริ่มเลยนะ พร้อม นอนลงไปคนจะทำนอนลงไป ขึ้นมาปุ๊บนับหนึ่งเลย พร้อม เร็ว ไปแรงหน่อยแรงหน่อย เร็วกว่านี้ ไม่ต้องสนเดี๋ยวเขาเจ็บ เร็วกว่านี้ ยิงหน่อย สิบห้าวินาทีผ่านเร็ว เร็วเร็วเร็ว ยี่สิบผ่านเร็ว เร็ว อ้าวนับได้เท่าไหร่บันทึกลง
เขียนต้องต้องอะลูก เมื่อกี้เมื่อกี้ เมื่อกี้ทำอะไรลูกซิทอัพเนาะลูกนั่งนี่ลูก นี่รายการที่สี่เนี่ย เขียนได้เท่าไหร่กี่ครั้งครับ สามสิบนาทีได้เท่าไหร่
เจ็ดเจ็ด
สองหนึ่งอ่ะสองหนึ่ง ครับ สามสิบวินาทีครับจะได้กี่ครั้งผ่านยี่สิบครับ
เร็วที่สุดหลังแตะพื้นแล้วขึ้นเลย เร็ว สิบวินาทีผ่าน เร็ว ยี่สิบ เร็ว นิดเดียวเร็ว
ได้เท่าไหร่
ได้ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองอ่าบันทึกลงลูกบันทึกลง
อันไหนนะ
รายการที่สี่รายการที่สี่
อันที่สี่นะครับ
ครับ รายการที่สี่นะลูก
ยี่สิบสาม
การที่สี่นะรายการที่สี่นะ
อ่าเราอยู่มไหนลูก
มหนึ่งทับสิบห้าครับ
หนึ่งทับสิบห้าแล้วได้เท่าไหร่ลูก
ได้ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองเขาผ่านสามสิบวิได้ยี่สิบสอง
ครับ
ผ่านเกณฑ์คุณครูบอกเกณฑ์เท่าไหร่ลูกต้องได้เท่าไหร่ขึ้น
มีสามเหมือนกันครับ
ยี่สิบ เราผ่านเนาะเราได้เท่าไหร่ลูก
ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามแล้วอยู่บ้านไหนลูก
ฮะ
บ้านไหนลูก
อยู่น้องจะป๋า
เราบ้านไหน
บ้านตลาดครับ
บ้านซับ
สูงครับตลาด
อะไรสูงโอเคถือว่า ถือว่าผ่านถือว่าโอเคเนาะร่างกายครับ